สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Economic Update นะคะกับแพลตฟอร์มห่วงใยไทย Business นะคะวันนี้ก็ เรากลับมาพบกับ วิทยากรท่านเดิมนะคะถือว่าเป็นเจ้าประจำเลยที่จะมาช่วย อัปเดตข้อมูลนะคะทางด้านของเศรษฐกิจนะคะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะท่านเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะคุณเทิดศักดิ์เป็นไงคะช่วงนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะคะคิดว่าผู้ประกอบการหลายๆบริษัทที่ติดตามรายการของแพลตฟอร์มห่วงใยไทย
ครับ ช่วง ครับ
Business ก็อยากที่จะได้ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจนะคะดูว่าตอนนี้ทิศทางเป็นอย่างไรแล้วก็ เราควรจะต้องปรับตัวยังไงบ้างตอนนี้ทราบว่าตัวเลขทางด้านของสภาวะเศรษฐกิจ GDP ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะภาพ
ครับก็เดี๋ยวผมคุยให้ฟังสองตัวเลข2ชุดนะครับตัวแรกก็คือว่าเป็น
เชิญเลยค่ะ
GDP growth นะครับที่ประกาศออกมาแล้วสำหรับงวดไตรมาสที่1นะครับอีก part หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของตัวเลขกำไรบริษัทจดทะเบียนในงวดไตรมาส1นะครับซึ่งผมมองว่า ทั้ง2ตัวเลขเนี่ยดูแล้วค่อนข้างจะเป็นอะไรที่น่ากังวลทั้งคู่เลยนะครับดูภาพใหญ่ก่อนนะครับเป็นตัวเลข GDP growth นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่ประกาศออกมานะครับ เมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ติดลบไปนะครับ 1.8% year on year นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมานะครับลบไป 2.2% Q on Q นะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันดีกว่าที่คิดไหมนะครับเพราะว่าตัวเลขที่มีการคาดการณ์กันออกมาของแบงก์ชาติเนี่ยคาดการณ์ว่าปีนี้นะครับน่าจะเห็นการหดตัวประมาณ 5.3% นะครับก็ต้องตอบว่าไตรมาสที่1เนี่ยต้องถือว่าดีกว่าที่คาดอยู่นิดหนึ่งนะครับทีนี้ตัวแปรหลักนะครับที่ทำให้ดูดีกว่าคาดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของตัวการบริโภคภาคครัวเรือนนะครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยตกประมาณสัก 50% ของ GDP นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับในงวดไตรมาสที่1นะฮะยังมีการขยายตัวอยู่ 3% นะครับซึ่งถือว่าดีกว่าที่คิดไว้นะครับส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นผลจากอะไรนะครับเป็นผลจากเรื่องของการที่มีการกักตุนสินค้ากันนะครับคงจำบรรยากาศในช่วง ไปปลายไตรมาส 1ได้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยโควิดนะครับวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยเร็วและแรงมากนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะมีการเคอร์ฟิวไหมเดี๋ยวจะมีการต้องอยู่บ้านไหมนะครับหรือว่าห้ามออกจากเคหสถานได้หรือเปล่านะครับซึ่งในช่วงเวลาแบบนั้นนะครับปรากฏว่ามีการกักตุนสินค้าเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีการใช้พวกบริการสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับตัวเลขพวกนี้นะครับก็เลยไปผลักทำให้ตัว consumption นะครับหรือการบริโภคภาคครัวเรือนเนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ยยังมีการเติบโตอยู่ 3% นะครับค่อนข้างจะดีกว่าที่คิดนะครับอีกขาหนึ่งนะครับปรากฏว่าภาคการส่งออกเนี่ยก็มีการขยายตัวอยู่นะครับ 1.5% นะครับเหตุผลก็เพราะว่าสัดส่วนการส่งออกทองคำเนี่ยมันสูงนะครับเพราะช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับราคาทองคำนะครับปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างจะสูงมากนะครับสององค์ประกอบตรงนี้นะครับทำให้ ผลที่ออกมานะครับเป็น GDP ไตรมาสที่1เนี่ยหดตัวนะครับแค่ 1.8% year on year นะครับซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่คาดนะครับทีนี้ภาพเนี่ยถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับมันมี GDP นะครับที่เป็นของ production side นะครับ ผมเคยชี้ให้ดูว่า ภาวะ recession นะครับหรือว่าคำว่า technical recession เนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับในกรณีที่เราเห็นว่าขนาดของ GDP นะครับมีการหดตัวต่อเนื่องกัน2ไตรมาสนะครับรอบนี้นะครับเราหดตัวเนี่ย Q on Q ไป1ไตรมาสแล้วนะครับคือลง 2.2% นะครับถ้าไตรมาสที่2นะครับออกมาเนี่ยแล้วติดลบไป1ไตรมาสซึ่งผมมองว่าณจุดนี้นะครับติดลบค่อนข้างแน่นอนนะครับเราก็จะเข้าสู่ภาวะ recession ทันทีนะครับในช่วงหลังประกาศนะครับ GDP ไตรมาสที่2นะครับทีนี้เนี่ยมันมีอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือว่าไปมองในมุมของ GDP ด้านการผลิตนะครับหรือว่า production side นะครับก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละภาคอุตสาหกรรมนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันมีอยู่2อุตสาหกรรมนะครับซึ่งมีขนาดของตัวเศรษฐกิจเนี่ยหดตัวต่อเนื่องกันมากกว่า2ไตรมาสแล้วนะครับก็คือภาคทางด้านสินค้าอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ภาคการก่อสร้างนะครับอันนี้เนี่ยติดลบต่อเนื่องกัน2ไตรมาสนะครับนั่นก็แปลว่า2อุตสาหกรรมนี้นะครับมันเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าถดถอยชะลอตัวนะครับในเชิงเทคนิคนะครับส่วนอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับที่มีการติดลบไตรมาสที่1เป็นไตรมาสแรกเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมด้านการขนส่งนะครับโรงแรมและภัตตาคารนะครับการสื่อสารนะครับอสังหาริมทรัพย์สุขภาพนะครับบริการวิชาชีพนะครับพวกซ่อมแซมสินค้านะครับบริการนำเที่ยวนะครับแล้วก็ทางด้านการบันเทิงพวกนี้เนี่ยติดลบไปแล้ว1ไตรมาสนะครับในช่วงไตรมาสที่1นะครับแล้วเท่าที่ดูจากชื่อตัวอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่า quarter ที่2เนี่ยถ้ามองในมุมของภาคอุตสาหกรรมนะครับรายแต่ละ sector เนี่ยนะครับเราก็พบว่า หลายๆอุตสาหกรรมนะครับก็จะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าถดถอยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าภาพรวมนะครับเศรษฐกิจไตรมาสที่1เนี่ยเราเห็นภาพว่าเริ่มเห็นผลกระทบที่มาจากโควิดเนี่ยระดับหนึ่งละนะครับแต่ยังไม่เต็มที่นะครับของที่จะเข้ามาเต็มที่เนี่ยเราน่าจะได้เริ่มเห็นนะครับตั้งแต่ไตรมาสที่2นะครับแล้วพอประกาศไตรมาสที่2เนี่ยเราก็จะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า technical recession นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญในทางเศรษฐกิจนะครับทีนี้ภาพเนี่ย ถ้ามองตัวเลขของสภาพัฒน์นะครับที่ประกาศออกมานะครับก็เป็นข้อสังเกตว่าถึงแม้ประกาศตัวเลขออกมาแล้วเราบอกว่า GDP ติดลบน้อยกว่าที่คิดเนี่ยนะครับแต่ถ้ามองในมุมของตัวสภาพัฒน์นะครับมีการปรับเป้าหมาย นะครับ GDP growth นะครับลงไปติดลบเนี่ยไม่น้อยหน้าแบงก์ชาติเลยนะครับลบ 5-6% ในปีนี้นะครับนั่นก็แปลว่าภาพที่ถูกมองไปในช่วงไตรมาสที่เหลือของปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับยังมองเป็นภาพในเชิงลบที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะครับเพราะนั้นคงต้องเตรียมตัวตั้งรับให้ดีนะครับอันนี้คือภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจครับ
ค่ะก็คงเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะคะจากการที่ได้คุยกับคุณเทิดศักดิ์เมื่อคราวที่แล้วนะคะว่าหลายอุตสาหกรรมก็
ครับ
ผลกระทบที่กระทบหนักๆเลยก็คือไตรมาส 2นะคะ ในโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวไตรมาส 1เรายังเห็นตัวเลขของนักท่องเที่ยวยังเดินทางเข้ามาได้นะคะพอปิดในเรื่องของการ ที่สามารถเดินทางหรือว่าปิดในเรื่องของ นโยบายของรัฐบาลก็จะเห็นผลเลย
ครับ
ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจก็น่าจะชัดเจนนะคะจากผลที่ทางหน่วยงานต่างๆได้ประกาศออกมานะคะคราวนี้ในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนล่ะคะภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมจะถามนิดนึงนะก่อนที่จะไปที่ตัวผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะครับก็คือว่าเดี๋ยวในวันพุธนี้นะฮะทางกนง.นะครับจะมีการประชุมนะครับนโยบายการเงินนะครับก็จะไปทางไหนนะครับซึ่ง ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่มองเห็นแบบนี้นะครับ มีการประเมินกันว่านะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับที่กนง.เนี่ยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับอีกประมาณสัก 0.25% นะครับทีนี้เนี่ย มันมี indicator ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวบ่งชี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวสะท้อนภาพล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยถ้าเราลองไปดูตัว bond yield 1ปีนะฮะของบ้านเรานะครับซึ่งปกติเนี่ยยิวของบอนด์ชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ใกล้เคียงนะครับกับตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่อนข้างจะมากนะครับปรากฏว่าตัวเลขล่าสุดเมื่อเช้านี้เนี่ยลงไปอยู่ที่ประมาณสัก 0.567 นะครับเทียบกับดอกเบี้ยนโยบาย 0.75 นั่นก็แปลว่า Market นะครับค่อนข้างจะเชื่อกันว่ากนง.นะครับน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับในการประชุมรอบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ติ่งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ
ขอแทรกนิดนึงได้ไหมคะก่อนที่จะไป
ผลประกอบการ ครับ ครับได้
คุยกันถึงเรื่องผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะที่ผลของไตรมาส 1ก็ออกกันมา ก็ถือว่าก็หมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราเริ่มเห็นบริษัทขนาดใหญ่ทยอยออกตราสารหนี้ นะคะ
ครับ
ตรงนี้นี่คุณเทิดศักดิ์เห็นมุมมองว่าตลาดตราสารหนี้น่าจะมีสภาพคล่องที่ สามารถเอื้ออำนวยให้บริษัทขนาดใหญ่หรือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสามารถระดมทุน ได้ในช่วงนี้ไหมคะ
ครับจริงๆผมเชื่อว่าสภาพคล่องส่วนเกินในระบบเนี่ยยังมีอยู่นะครับไม่งั้นเนี่ยเราคงไม่เห็นภาพนะครับการที่รัฐมีการเริ่มออกหุ้นกู้นะครับจริงๆออกพันธบัตรนะฮะตามโครงการเราไม่ทิ้งกันนี่นะครับตามพรก.เนี่ยก็เริ่มออกมาเข้าใจว่าล็อตแรกนี่ 50,000 นะครับก็จะเห็นมีคนเนี่ยเข้าไปจองเนี่ยเยอะแยะนะครับถึงแม้ว่ารุ่นเราเนี่ยอาจจะยังอายุไม่ถึงที่จะไปจองรอบแรกนะครับก็อาจจะเห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยสภาพคล่องตรงนี้ผมเชื่อว่ายังมีเหลือนะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้สภาพคล่องตรงนี้เนี่ยก็ต้องมานั่งดูว่าเขาจะมีการเหวี่ยงเข้าไปที่ไหนนะครับมันขึ้นอยู่กับระดับความมั่นใจแล้วก็ระดับการที่จะมองว่าความเสี่ยงที่รับได้เนี่ยเขารับได้ที่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองภาพตอนนี้นะครับผมยังเชื่อว่าถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับแล้วเป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็น investment grade นะครับแล้วก็ credit rating ดีๆเนี่ยนะครับผมก็ยังเชื่อว่ายังมีความต้องการนะครับในการที่จะลงทุนในตราสารหนี้ตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะค่ะนั้นมาคุยกันถึงเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนภาพเป็นยังไงบ้างคะในแต่ละอุตสาหกรรมค่ะ
ครับก็ตัวเลขกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับตอนนี้ที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับสัดส่วนนะครับประมาณสัก 95% ของ Market Cap นะครับก็เกือบครบแล้วนะครับอาจจะมีบางบริษัทนะครับซึ่ง ชี้แจงกับตลาดว่าขอเลื่อนการส่งงบออกไปนะครับอาจจะเจอปัญหาอะไรเฉพาะตัวของเขาก็ว่าไปนะครับแต่ว่า 95% นะครับของ Market Cap ที่ประกาศมาแล้วเนี่ยเราเห็นตัวเลขแล้วค่อนข้างจะตกใจพอสมควรนะครับรอบที่แล้วนะครับเราคุยกันเราคิดว่าเอ๊ะตัวเลขกำไรเนี่ยมัน drop แน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น year on year หรือ Q on Q เพราะว่าถ้าดูไตรมาส 1ของปีที่แล้วเนี่ยกำไรเราประมาณสัก 2.6 แสนล้านนะครับหรือถ้าไปเทียบกับไตรมาสที่4เนี่ยกำไรประมาณ 2.24 แสนล้านนะครับตอนนั้นเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะกำไรเนี่ยคงจะ drop แรงแหละเพราะว่า เราอาจจะเห็นประมาณสัก 1.5 ถึง 1.6 แสนล้านนะครับอันนี้คือ wording ที่ผมให้ไว้ในช่วงคุยกันรอบแรกๆนะครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยออกมาแล้วตกใจกว่านะครับปรากฏว่าตัวเลขที่รวมนะครับจนถึงเมื่อเช้านี้เนี่ยอยู่แค่ 1.11 แสนล้าน นะครับซึ่งถือว่าต่ำกว่าที่คิดไว้เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไปเทียบ year on year นะครับลงไป 58% นะครับซึ่งตรงนี้ต้องถือว่ามันเป็นอะไรที่ถูกกดลงไปเยอะนะครับก็ต้องยอมรับว่าน้ำหนักนะครับที่ลงไปเยอะเนี่ย มันมาจากกลุ่มที่เรียกว่า เกี่ยวข้องกับ commodity นะครับเพราะว่ามีการ book รายการที่เรียกว่า stock loss เนี่ยเข้ามาเยอะนะครับโดยกลุ่มพลังงานเนี่ยถึงขั้นแบบกลับพลิกเป็นขาดทุนไปเลยนะครับเพราะมีรายการเรื่อง stock loss นะครับทีนี้ถ้ามองเทรนด์ใน quarter 2นะครับผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมนะครับที่อยู่ในกลุ่มพวก real sector เนี่ยยังจะเป็นอะไรที่เห็นการหดตัวต่อเนื่องจากตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น real sector จะโดนหนักกว่านะครับแต่ว่ากลุ่มที่อยู่ในฝั่ง commodity นะครับเราจะไม่เห็นตัวเลข stock loss ที่เยอะเหมือนกับไตรมาสที่1นะครับเพราะฉะนั้นรวมๆกันมาเนี่ยบรรยากาศนะครับเศรษฐกิจภาพใหญ่เนี่ยดูเหมือนจะย่ำแย่ในช่วงไตรมาส2นะครับแต่กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยผมเชื่อว่าไตรมาส2เนี่ยมีโอกาสที่จะดีกว่าไตรมาส1นะครับเหตุผลเพราะว่าโครงสร้างกำไรบริษัทจดทะเบียนบ้านเราเนี่ยไม่น้อยกว่า1ใน3นะครับเป็นส่วนผสมของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ Product ประเภทที่เป็น commodity นะครับเพราะฉะนั้นถ้า1ใน3ของที่เป็น commodity แล้วเนี่ยปรากฏว่าราคา commodity ไม่ได้ลงไปลึกกว่า ช่วงสิ้นไตรมาสที่1รายการพวก stock loss อาจจะไม่มีนั่นก็แปลว่าบริษัทกลุ่มนี้เนี่ยจะเริ่ม turn กลับมาเป็นตัวเลข positive แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย ตัวที่กดนะครับในภาคที่เป็น real sector เนี่ยยังน่าจะเห็นภาพอะไรที่ดูแล้วน่าจะยังมี pressure อยู่นะครับอันนี้คือภาพที่เรามองเห็นนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเราดูตัว ประมาณการกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยยังไงนะครับตัวเลขประมาณการนะครับของเดิมที่เราทำไว้เนี่ยนะครับเราคิดว่าปีนี้เนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 7.8 แสนล้านนะครับแต่พอ quarter หนึ่งออกมาแบบนี้เนี่ยเราเชื่อแน่ๆว่าจะเห็นการปรับลดประมาณการกำไรเนี่ยลงไปอีกรอบหนึ่ง ถ้าลงอีกรอบหนึ่งรอบนี้เป็นรอบที่4แล้วนะครับซึ่งปกติเนี่ยเราไม่ค่อยปรับลงอะไรที่มันถี่ขนาดนี้หรอกปีหนึ่ง2รอบนี่ก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับแต่รอบนี้เนี่ยผ่านมาถึงตอนนี้นะฮะเรากำลังจะเห็นการปรับลงเนี่ยเป็นรอบที่4นะครับแล้วไม่ใช่ว่าเอเชียพลัสปรับลงเจ้าเดียวนะทุกเจ้าก็ปรับลงเกือบทั้งนั้นเลย
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น
นะครับ
new normal ของนักวิเคราะห์นะคะ ก็จะต้องคอยติดตามดูอย่างใกล้ชิดกันเลยว่าผลประกอบการของบริษัทปัจจัยที่จะมากระทบ แล้วก็ปัจจัยอะไรที่ทั้งกระทบในทางของ ในแง่ลบแล้วก็ในแง่บวกด้วยนะคะว่าจะมี new business หรืออะไรที่จะเข้ามาทดแทนรายได้ที่หายไปนี่เริ่มเห็นไหมคะว่ามีบริษัทไหนเริ่มพลิกหรือปรับโครงสร้างของธุรกิจเพื่อหารายได้ มาทดแทนในส่วนที่หายไปไหมคะ
ครับจริงๆก็มีการเห็นในการปรับเปลี่ยนนะครับ pattern บ้างเหมือนกันแต่ว่า pattern ที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่เป็น pattern แบบปรับไปแล้วไปสร้างธุรกิจใหม่อะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับเพียงแต่ว่าพยายามหารูปแบบใหม่ๆนะครับบนไอ้แพลตฟอร์มโครงสร้างธุรกิจเดิมเนี่ยว่าจะทำยังไงมันถึงจะเพิ่ม top line ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ย ที่เห็นนะครับอาจจะเป็นที่ผมสัมผัสได้เยอะหน่อยอย่างเช่นตัว property นะครับเราก็เห็นวิธีการนะครับมากมายในการที่จะปรับตัวนะครับแล้วก็พยายามสร้างรายได้สร้างสภาพคล่องเพิ่มเติมนะครับจากภาวะแบบนี้เนี่ยก็ทำหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพยายามในการที่จะ ระบายสต็อกนะครับโดยให้พวก discount อะไรเนี่ยมากพอสมควรแล้ว discount ก็จะมีมากมายหลายรูปแบบนะครับเปลี่ยนรูปแบบนะครับการจองบ้านนะครับกลายเป็นจองแบบออนไลน์นะครับก็ทำกันมากขึ้นนะครับ เข้าไปดูแลลูกค้านะครับที่มีการทำสัญญาจองไปแล้วเนี่ยก็เข้าไปดูใกล้ชิดมากขึ้นเพื่อถือว่าเวลาถึงจุดที่เขาจะต้องโอนเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหานะครับหรือว่าไปยืดช่วงเวลาการผ่อนดาวเนี่ยให้ยาวขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบในการปรับตัวนะครับคนที่ทำวัสดุก่อสร้างนะครับก็ปรับตัวนะครับผ่านการขายแบบช่องทางใหม่ๆเนี่ย แบบออนไลน์นะครับหรือว่าเป็นการขายแบบบริการถึงตัวลูกค้าเลยอะไรพวกนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเราเห็นการปรับตัวเนี่ยในรูปแบบแบบนี้มากกว่านะครับแต่การปรับถึงขั้นที่ว่าไปเจอธุรกิจโอกาสใหม่ๆแล้วก็ไปทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่มากถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยมันสั้นมากนะครับและผลกระทบที่เข้ามาในรอบนี้เนี่ยมันเร็วแล้วก็แรงนะครับแต่สุดท้ายผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ผู้บริหารนะครับเริ่มคิดมองว่าเอ้ยจากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเห็นธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยที่เพิ่มเติมเข้ามาไหมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเห็นเนี่ยหลังจากนี้ไปนะครับแต่ถ้าช่วง2เดือนที่เราเจอโควิดเนี่ยผมว่าเราจะปรับตัวอะไรกันขนาดใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยคงไม่สามารถจะทำอะไรได้ทันนะครับก็คงเป็นอะไรปรับเพื่อที่จะทำให้ไอ้ช่องทางที่เคยสร้างรายได้เนี่ยปรับเปลี่ยนไปบ้างให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ
ค่ะก็คิดว่า เห็นด้วยอย่างที่คุณเทิดศักดิ์ได้พูดว่าบางบริษัทตอนนี้ก็อาจจะคิดนะคะว่า ปรับโครงสร้างภายใน ของบริษัทเพื่อให้การทำงานมัน คล่องตัวแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะคะ ในขณะเดียวกันก็เจรจากับไม่ว่าเป็นเจ้าหนี้คู่ค้านะคะเพื่อให้ดูว่ามีช่องทางไหนที่จะทำให้บริษัทสามารถเก็บสภาพคล่องไว้กับตัวเองได้ก่อนนะคะแล้วก็บางบริษัทก็เริ่มมีการประกาศ งดจ่ายเงินปันผลนะคะเพราะว่า มันมีเงื่อนไข ของตราสารหนี้อยู่นะคะในบางบริษัทตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับก็จริงๆอย่างเมื่อเช้าก็เป็นข่าวก็มีสื่อเจ้าหนึ่งก็มีการรวบรวมมาให้นะครับผมว่าก็อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับก็เราก็จะเห็น move แบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือบางบริษัทนะครับก็ลดการจ่ายเงินปันผลไปเลยนะครับทั้งที่เคยมีมติไปแล้วก็ออกมาประกาศลดเพราะว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วเจอวิกฤตมาหลายรอบเนี่ยทุกคนมองไปในทางเดียวกันหมดว่าดีที่สุดเนี่ยต้องพยายามบริหารนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องตัวสภาพคล่องเนี่ยให้ได้ดีให้ได้มากที่สุดนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ หยุดโปรเจกต์การลงทุนขนาดใหญ่นะครับพยายาม ระบายสต็อกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับหา credit line จากสถาบันการเงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่าเห็นภาพชัดเลยนะครับตอนที่ตัวตลาดตราสารหนี้นะครับยังเฟื่องฟูอยู่นะครับคนก็แทบจะลืมแบงก์ไปเลยนะครับไม่ค่อยง้อละนะครับทีนี้เวลาตลาดตราสารหนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นอะไรที่ฝืดเคืองมากขึ้นนะครับผมว่าต้องกลับไปหานะครับวงเงินสำรองเนี่ยจากตัวสถาบันการเงินเนี่ยเป็นตัวสำรองสภาพคล่องเตรียมไว้ก่อนครับ
แล้ว ในส่วนของตัวของสภาวะ การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เราเริ่มเห็น การหยุดไหลออกของเงิน ลงทุนจากต่างประเทศหรือยังคะหรือว่ายังทยอยที่จะไหลออกไปคะ
ต้องตอบว่าเลือดยังไม่หยุดไหล นะครับเรายังเห็นการไหลออกของตัวโฟลเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกเราคิดว่าไอ้โฟลเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ชะลอบ้างแต่กลายเป็นว่าเรายังเห็น net sell เนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับแล้วกลุ่มนักทุนที่รับเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มนักทุนสถาบันในประเทศนะครับแต่มันเริ่มเห็นข้อสังเกตอันหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นข้อสังเกตที่บ่งชี้ถึงความที่เริ่มที่จะอ่อนแรงก็ได้นะครับเหตุผลเพราะว่า ถ้าไปดูนะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะครับสมมติต่างชาติขาย100นะครับนักทุนสถาบันในประเทศเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เข้าไปซื้อรับมาเนี่ย 70-80% นะครับของ100ที่เขาขายนะครับแต่หลังๆเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับ ต่างชาติขาย100นะครับแรงที่เข้าไปรับนะครับจากที่เป็นสถาบันในประเทศเนี่ยบางทีไม่ถึงครึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็แปลว่าเอ๊ะมันเริ่มจะเห็นอาการแบบอ่อนแรงที่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงต้องเป็นอะไรที่ต้องจับตามองนะครับเพราะว่าถ้ายังเป็นสภาพแบบนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะวิ่งทะลุ 1,300 ขึ้นไปแบบสบายใจเนี่ยโอกาสมีน้อยมากครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของตัวสภาวะเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้เราก็น่าจะเห็นประเทศใกล้เคียงไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ ผลกระทบก็จากโควิดใน ทุกอุตสาหกรรมก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ
ครับเชื่อว่าวิ่งไปทางเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าไปดูจาก report ที่ IMF ทำออกมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นเป็นอะไรที่ ของเราเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ดูแล้วเนี่ยเห็นอาการที่ชะลอตัวนะครับหรือว่าหดตัวเนี่ยแรงกว่าเพื่อนนะครับผมลองเปรียบเทียบดูนะฮะในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนานะครับอย่างในภูมิภาคเดียวกับเราเนี่ยนะครับ ภาพของปี 63 ที่ IMF มองออกมาเนี่ยปรากฏว่า ถ้าดูในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยนะครับของเราเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าปีนี้จะหดตัวอยู่ 6.7% นะครับอีกประเทศหนึ่งที่ลบนะครับคือมาเลเซียคาดการณ์ว่าจะลบ 1.7% นะครับแต่เชื่อไหมครับที่เหลือเนี่ยเวียดนามอินเดียจีนฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยเขาคาดการณ์ GDP เนี่ยยังอยู่ในโซนที่เป็นบวกเกือบทั้งนั้นเลยนะครับโดยเวียดนามเนี่ยบวก 2.7% นะครับอินเดียบวก 1.9 นะครับจีนบวก 1.2% ฟิลิปปินส์นะครับบวก 0.6 นะครับอินโดเนี่ยบวก 0.5 นะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์เนี่ยไปในทางเดียวกันคือชะลอนะครับแต่ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ชะลอแล้วก็หดตัวเนี่ยแรงกว่าเพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยพึ่งพาทางด้านภาคการส่งออกแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ เราพูดกันเยอะนะคะตอนนี้คิดว่าทางรัฐบาลเองก็มีนโยบาย โดยเฉพาะเราเพิ่งเห็นการปลดการล็อกดาวน์นะคะให้กับ
ครับ
กลุ่มต่างๆเมื่อวานก็เป็นวันแรกที่มีการให้ทางด้านของ ศูนย์การค้าอะไรต่างๆเปิดทำการได้ ก็ เป็นไปตามคาดไหมคะว่า นัก ไม่โทษไม่ใช่นักค่ะผู้บริโภคนะผู้บริโภค
ชอบนะ <laughs>
ก็รู้สึกอัดอั้นกับการที่
ครับ
อยู่บ้านมายาวนานหลายวันหลายสัปดาห์หลายอาทิตย์ ก็ออกไปซื้อของออกไปจับจ่ายอันนี้มันจะสะท้อนกลับมาต่อผลประกอบการของ ภาคอุตสาหกรรมต่างๆไหมคะ
ผมคิดว่าคงเป็นอะไรที่ทำให้ชุ่มชื่นขึ้นมานิดนึงแต่ถามว่ามันกลับมาถึงเหมือนระดับปกติไหมไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้ามองนะครับก็จะเป็นส่วนของศูนย์การค้านะครับหรือว่าผู้ประกอบการที่มีร้านค้าในศูนย์การค้าก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไอ้ตัว capacity นะครับสมมุติว่าเดิม100เนี่ยนะครับ กลับมารอบใหม่เนี่ย capacity ต่อให้ full เลยนะอาจจะเหลือแค่ประมาณสักครึ่งหนึ่ง นะครับหรือเต็มที่เลย 60% ของ capacity เดิมนะครับเพราะว่าอะไรครับ เรื่องของนโยบายนะครับที่เรายังต้องมีระยะห่างระหว่างกันนะครับมี social distance เนี่ยนะครับมันทำให้พื้นที่นะครับอย่างศูนย์การค้านะครับพื้นที่ในการที่จะรับคนเข้าไปอยู่ในศูนย์ใหม่ๆเนี่ย มันลดลงไปนะครับ ร้านอาหารเนี่ยผมว่าชัดเจนเลยนะครับอย่างสมมติร้านหนึ่งเคยมีโต๊ะประมาณสัก20 โต๊ะนะครับโต๊ะหนึ่งนั่งได้4คนกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้โต๊ะหนึ่งนั่งได้คนเดียว นะครับเพราะฉะนั้น รอบในการที่จะทำธุรกิจเนี่ยหรือ capacity ในการทำธุรกิจเนี่ยมันหายไปนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ เครื่องบินก็เหมือนกันนะครับเราบอกว่าต้องจองที่เว้นที่และต้องสำรองแถวข้างหลังไว้ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นการที่ capacity ในการให้บริการเนี่ยอยู่ๆมันหดตัวลงไป นะครับชัดเจนเลยต่อให้มีการหมุนนะครับเร็วเท่าเดิมนะครับซึ่งผมว่าอาจจะไม่เท่าเดิมด้วยซ้ำไปต่อให้หมุนโต๊ะหรือว่าหมุนอะไรที่เร็วเท่าเดิมเนี่ยนะฮะไอ้ capacity ของใหม่ที่มันลดลงไปนะครับจากผลของการทำ social distancing เนี่ยนะครับมันก็คงจะทำให้ปริมาณธุรกิจเนี่ยยังไงก็ยังคงไม่กลับมาเท่าเดิมอันนี้ยังไม่นับความกลัวของคนนะครับว่าเอ๊ะกล้าเข้าไม่กล้าเข้านะครับหรือว่าจะตัดสินใจยังไงจะไปช็อปไม่ไปช็อปดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมดูว่ามันทำให้โดย sentiment เนี่ยดูดีขึ้นนะครับแต่ถามว่าปริมาณธุรกิจเนี่ยกลับมาใกล้เคียงเดิมไหมต้องตอบว่ายังไม่ใกล้เคียงเลยครับ
ค่ะ ยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็ คงต้องล่าช้า ไปพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าการเดินทางระหว่างประเทศเราจะอยากได้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาแต่การเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิด สมบูรณ์แบบนะคะหรือแทบจะยังไม่ได้เปิดเลยอันนั้นก็น่าจะยัง
ครับ
ไม่เห็นถึงการฟื้นตัวที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะนี่ก็น่ากังวลใจอยู่นะคะค่ะการส่งออกยังมี
ครับ ครับ
ทิศทางที่ เราเริ่มเห็นถ้าเศรษฐกิจหลายๆประเทศเริ่มฟื้นตัวมาการส่งออกเราเองก็มีคู่ค้าอยู่หลายๆประเทศนะคะก็แต่ถ้าเกิดทางฝั่งยุโรปยังคิดว่าการชะลอตัวยังคงไปอีกยาวใช่ไหมคะ ทางฝั่งยุโรปว่าผลกระทบจากโควิดนี่รุนแรงพอสมควรเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับจริงๆเพราะดู GDP ในฝั่งยุโรปที่ถูกคาดการณ์เนี่ยลบกัน 6-7% เป็นส่วนใหญ่นะครับยิ่งถ้าเป็น EU นะครับคาดการณ์ลบ 7.5% ปีนี้นะครับอังกฤษลบ 6.5 นะครับสหรัฐลบ 5.9 อย่างเงี้ยฮะก็จะแปลว่าประเทศในกลุ่มที่เป็นคู่ค้าเนี่ยก็คงยังไม่ค่อยได้กลับมานะครับแต่ทีนี้ผมมองว่าไอ้จุดที่น่าจะเห็นเริ่มการฟื้นได้เนี่ย indicator ตัวแรกนะครับผมดูว่าถ้าเราเริ่มมีการเปิดนะครับสนามบินหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คนเริ่มเดินทางข้ามประเทศได้เนี่ยนะครับผมว่าอันนั้นอาจจะเป็นจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นนะครับที่ให้มองภาพว่า พวกธุรกิจต่างๆนะครับที่เป็นการค้าการบริการระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาในจุดนั้นครับ
ค่ะแล้วก็ ยังไงเราก็ฝากเอาไว้นะคะก็ คนไทยก็ไม่ไร้น้ำใจเราช่วยเหลือกันนะคะมีการแบ่งปันความสุขมีการ แบ่งปันสิ่งของเราก็คงต้องช่วยกันนะคะซื้อของสินค้าไทยอุดหนุนคนไทยท่องเที่ยวในประเทศจับจ่ายใช้สอยก็จะช่วยให้เศรษฐกิจมัน พอพยุงให้เติบโตไปนะคะแต่จะให้กลับไปเหมือนอย่างที่คุณเทิดศักดิ์พูดว่ากลับไปแบบเดิมทันทีเนี่ยมันคงต้องใช้เวลานะคะตกลงกัน กระทบของวิกฤตเศรษฐกิจคราวนี้ก็คงเป็นรูปตัว L นะคะตามที่คุยกัน
ครับ หวังว่าหางตัว L จะมีกระดกขึ้นบ้าง <laughs> อย่าเป็น
ค่ะ
L แบบแนวราบซะทีเดียวนะครับคงต้องช่วยๆกันครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณเทิดศักดิ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะในเรื่องของการอัปเดตเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะ
ครับก็จริงๆผมว่าภาพที่เห็นเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะค่ายแนวสำนักไหนเนี่ยมองตรงกันอยู่แล้วนะครับว่าจุด quarter หนึ่งเนี่ยที่เห็นการติดลบนิดหน่อยเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเราจะเห็นอะไรที่ โหดร้ายกว่านี้นะครับในช่วงไตรมาสที่2นะครับแล้วหวังว่านะครับครึ่งปีหลังเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มกลับมานะครับเพราะฉะนั้นคีย์ของช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยพยุงตัวอยู่ให้ได้นะครับในช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลายากลำบากช่วงไตรมาสที่2เนี่ยนะครับถ้าผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ยก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็ หลายบริษัทนะคะที่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่เราได้พูดคุยด้วยก็ มีการบริหารสภาพคล่องที่ถือว่า ตอนแรกเราก็กังวลค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของการบริหารสภาพคล่องเพราะว่าการ หลายบริษัทก็ต้องลดการลงทุนนะคะอันนั้นเนี่ยคงเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าหยุดการลงทุน เก็บเงินสดเอาไว้นะคะเพื่อให้มั่นใจว่ายังเป็น สิ่งที่หล่อเลี้ยงให้ธุรกิจมันเดินหน้าต่อไปนะคะในระยะสั้นแต่ไงก็ตามก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าในระยะยาวเนี่ยยังไงการขยายตัวของเศรษฐกิจมันก็ต้องกลับมานะคะก็ถ้าเกิดการขยายการลงทุนถ้าเราลดไปเลยเนี่ยบางครั้งถ้าเศรษฐกิจมันเกิดพลิกตัวขึ้นมาอาจจะมีอะไรที่เราไม่ได้คาดการณ์นะคะ อาจจะทำให้บริษัท ไม่สามารถที่จะรับมือกับการเติบโตที่มันกลับมาได้นะคะก็การขยายการลงทุนก็คงจะเห็นว่าคงทยอยกลับมานะคะ
ครับ ใช่ครับก็น่าจะเริ่มกลับมาได้ครับแต่ต้องผ่านช่วง quarter 2ไปก่อน
ได้ค่ะค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณเทิดศักดิ์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลอัปเดตในสภาวะเศรษฐกิจนะคะกับแพลตฟอร์มห่วงใย Thai Business นะคะแล้วก็เราคงได้กลับมาพูดคุยกันอีกนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดมีประเด็นอะไรก็เราอาจจะพูดคุยกันและอาจจะเชิญคุณเทิดศักดิ์มา ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้อง2 อาทิตย์ครั้งนะคะถ้ามีอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการเราอาจจะกลับมาคุยกันเพิ่มเติมนะคะต้องขออนุญาต
ครับ
ลาก่อนนะคะวันนี้แล้วก็ขอบคุณคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมเป็นอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ